องคมนตรีเดินทางมาเป็นประธานเปิดงานสมัชชาคุณธรรมเครือข่ายการศึกษาภาคใต้ครั้งที่ 1 เด็กดีสังคมดีสร้างได้ ที่โรงเรียนกันตังรัศดาศึกษา ผลการประชุมร่วม 3 ประเทศ IMT-GT บรรลุข้อตกลงร่วมกันในหลายด้าน ทั้งท่องเที่ยว ยางพารา โครงสร้างพื้นฐานต่างๆ รายละเอียดเหล่านี้ติดตามได้จากวันวิสาเฟื่องธุระในข่าวตรังยามบ่าย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่รายการข่าวตรังยามบ่ายค่ะประจำวันศุกร์นะคะที่ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2557 กับดิฉันวรรณวิสาเฟื่องธุระค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะองคมนตรีเดินทางมาร่วมกิจกรรมงานสมัชชาคุณธรรมเครือข่ายการศึกษาภาคใต้ครั้งที่ 1 เด็กดีสังคมดีสร้างได้ที่โรงเรียนกันตังรัศดาศึกษาค่ะ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันนี้ที่โรงเรียนกันตังรัศดาศึกษาอำเภอกันตังจังหวัดตรังพระท่านพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีเดินทางมาเป็นประธานเปิดงานสมัชชาคุณธรรมเครือข่ายการศึกษาภาคใต้ครั้งที่ 1 โดยมีนายสมศักดิ์ปริสุทธโธเหมธานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังพลตำรวจตรีจิรวัฒน์อุดมสุดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังนายสมนึกอ้นเพชรผู้อำนวยการโรงเรียนกันตังรัศดาศึกษาดร.ชวีรัตน์เกษตรผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรมองค์กรมหาชนพร้อมผู้บริหารสถานศึกษาข้าราชการตำรวจนักการเมืองท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและเด็กนักเรียนให้การต้อนรับและร่วมกิจกรรม พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีได้กล่าวว่ารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาให้กำลังใจของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้หากมีโอกาสที่จะสนับสนุนก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือให้การดำเนินงานประสบความสำเร็จดังที่ตั้งใจ สิ่งที่ตั้งใจและดำเนินการอยู่ในขณะนี้นั้นก็ขอให้ประสบผลสำเร็จ การร่วมมือกันสร้างความดีให้เกิดขึ้นแก่สังคมของทุกๆฝ่ายทั้งนี้ในสถานศึกษาเป็นสิ่งที่น่ายินดีน่าสรรเสริญเป็นอย่างยิ่ง ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์มาเพื่อช่วยในการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาโดยที่คณะองคมนตรีเข้าเฝ้าพระองค์ท่านเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2555 ณ โรงพยาบาลศิริราชเป็นจุดเริ่มต้นทรงมีพระราชดำริว่าอยากให้คณะองคมนตรีไปช่วยดูแลในเรื่องของการศึกษาด้วยการสร้างคนดีขึ้นมาในสังคมและลดการแตกแยกลดช่องว่างในเรื่องของมาตรการการศึกษาจึงนำมาสู่การเข้ามามีส่วนร่วมกับกิจกรรมของศูนย์คุณธรรมองค์กรมหาชนที่มีการจัดงานสมัชชาคุณธรรมเครือข่ายการศึกษาภาคใต้ครั้งที่ 1 เด็กดีสังคมดีสร้างได้ที่โรงเรียนกันตังรัศดาศึกษาอำเภอกันตังจังหวัดตรังในครั้งนี้ ทางนี้ค่ะศูนย์คุณธรรมองค์กรมหาชน เป็นการสร้างสังคมคุณธรรม เป็นบทบาทของทุกภาคส่วนในสังคมและคนไทยทุกคน ด้วยการคิดพูดและปฏิบัติไปพร้อมๆกัน ทางนี้ศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนเข้ามามีบทบาทในการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งเน้นการส่งเสริม ปลูกฝัง และสร้างจิตสำนึก เพาะบ่มเมล็ดพันธุ์การกระทำความดีให้กับเด็กนักเรียน จึงเข้ามาส่งเสริมการจัดตั้งสมัชชาคุณธรรมเครือข่ายการศึกษาภาคใต้ขึ้น โดยในพื้นที่จังหวัดตรัง มีโรงเรียนในเครือข่ายจำนวน 7 แห่งค่ะ ประกอบด้วยโรงเรียนกันตันรัศดาศึกษา โรงเรียนบ้านต้นบาก โรงเรียนบ้านหนองหมอ โรงเรียนมิตรภาพที่ 31 บ้านทุ่งหวัง โรงเรียนบ้านหนอง7บาท โรงเรียนบ้านช่อง โรงเรียนบ้านห้วยม่วง และโรงเรียนบ้านควนยาง ที่จะมีการศึกษามุ่งเน้นให้เด็กนักเรียนมีคุณธรรม ซื่อตรง ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ จิตอาสา สามัคคี มีระเบียบวินัย และมีความกตัญญูกตเวที ที่จะสร้างความเข้มแข็งให้เกิดขึ้นต่อเด็กสังคมและประเทศชาติต่อไปค่ะ ข่าวต่อไปนะคะ จังหวัดตรังค่ะ แถลงผลการประชุมร่วมกัน 3 ประเทศเศรษฐกิจ IMTGT ในที่ประชุมบรรลุข้อตกลงร่วมกันด้านการท่องเที่ยว ยางพารา การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การพัฒนาด้านการค้า และก็โครงการพัฒนาพื้นที่สีเขียวค่ะ ที่โรงแรมเรือรัศดา อำเภอเมืองจังหวัดตรัง ซึ่งเป็นสถานที่จัดประชุมร่วม 3 ประเทศเศรษฐกิจ IMTGT ได้แก่ประเทศไทย ประเทศมาเลเซีย และประเทศอินโดนีเซีย โดยมีการกำหนดการประชุมในระหว่างวันที่ 20 ถึง 22 สิงหาคม 2557 ซึ่งการประชุมครั้งนี้ค่ะ เป็นการประชุมต่อจากการประชุม CMGF ครั้งที่ 10 ที่เกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี และการประชุม CMGF Retreat ครั้งที่ 4 ที่จัดขึ้นที่ปีนัง ประเทศมาเลเซีย เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2556 การประชุมครั้งนี้ค่ะ เพื่อเป็นการประชุมทบทวนแผนงานโครงการต่างๆร่วมกัน ทั้งนี้นายสมศักดิ์ ปริสุทธโธ เหมทานนท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง พร้อมด้วยตัวแทนจากประเทศมาเลเซียและประเทศอินโดนีเซีย ได้แถลงสรุปผลการประชุม ประกอบด้วยโครงการด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทั้ง 3 ประเทศ ได้แก่โครงการพัฒนาเส้นทางคมนาคมเชื่อมโยงระเบียงเศรษฐกิจ 5 เส้นทาง โครงการศูนย์กระจายสินค้าทุ่งสง โครงการพัฒนาด้านการค้า การขยายและปรับปรุงด่านศุลกากรชายแดน ซึ่งมีการเร่งรัดเบื้องต้นจำนวน 2 ด่าน ให้เสร็จสิ้นในปี 2557 ได้แก่ด่านสะเดาและด่านประดังเบซา และพัฒนาด่านอื่นๆต่อไป การพัฒนาด้านการท่องเที่ยวนะคะ ได้จัดทำเส้นทางเชื่อมโยงการท่องเที่ยว เช่นเส้นทางการท่องเที่ยวตามรอยหลวงปู่ทวด เชื่อมโยงไทยมาเลเซีย เส้นทางท่องเที่ยวเชื่อมโยงเมืองเก่า IMTGT ระหว่างมาเลเซียที่เมืองมะละกา ปีนัง และเคดา และอินโดนีเซียที่เมืองมันตอกและสวารันโต การพัฒนาพื้นที่สีเขียวนะคะ ซึ่งมาเลเซียได้เริ่มโครงการณเมืองมะละกา เชื่อมโยงเมืองเมดาน อินโดนีเซีย และจังหวัดสงขลาประเทศไทย เพื่อส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวด้านการอนุรักษ์ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งขณะนี้ค่ะ ADB นะคะได้ให้ความสำคัญและทำการศึกษาในเบื้องต้น โครงการเมืองยางพารานะคะ เป็นโครงการพัฒนาความร่วมมือและความสามารถขออภัยและความสามารถนะคะ เชื่อมโยงกันใน 3 ประเทศ และจะขยายเป็นโครงการ ระเบียงยางพาราในอนาคต นอกจากนี้นะคะยังมีโครงการที่มีการนำเสนอใหม่ๆค่ะ เพื่อพัฒนาความร่วมมืออีกมากนะคะทั้งนี้โครงการดังกล่าวค่ะจะมีการนำเสนอในที่ประชุม CMGF Meeting นะคะ ในราวเดือนกันยายน 2557 ที่เมืองบันดาอาเจประเทศอินโดนีเซีย เพื่อหาข้อยุตินะคะ และก็ดำเนินการร่วมกันต่อไปค่ะ ค่ะข่าวต่อไปนะคะ นายกอบจ.ตรังค่ะ ติดตามการก่อสร้างนะคะ หอชมพยูนเกาะลิบงจังหวัดตรังค่ะ นายกิตหลีกภัยค่ะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง พร้อมด้วยนายวิเชียรอาสนสกุล นายช่างโยธาองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง ผู้นำชุมชนชาวบ้านหมู่ที่ 4 ตำบลเกาะลิบง อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง ได้ร่วมติดตามการก่อสร้างหอชมวิถีชีวิตสัตว์น้ำ หรือหอชมพยูน และติดตามความคืบหน้าในการซ่อมแซมสะพานท่าเทียบเรือประมงพื้นบ้าน บนสะพานหลีกภัย ซึ่งจะใช้เวลาในการก่อสร้าง 180 วัน ให้ทันเปิดฤดูการท่องเที่ยวของจังหวัดฝั่งอันดามันในช่วงปลายปีนี้ ซึ่งจะทำให้นักท่องเที่ยวมีโอกาสได้ใช้เป็นจุดชมวิวนะคะ และถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศ และขึ้นไปชมพยูนได้อย่างสะดวกและปลอดภัย ไม่ต้องนั่งเรือขึ้นไปปีนเขาขาว เพื่อรอชมพยูนฝูงใหญ่ ซึ่งมีความคุ้นเคยอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก หอชมพยูนค่ะอยู่ปลายสุดของสะพานหลีกภัย มีความสูง 16 เมตร ความกว้าง 4.2 เมตรนะคะ และมีจำนวน 4 ชั้น ใช้งบประมาณในการก่อสร้างค่ะทั้งสิ้น 3,729,000 บาทค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะคะ แล้วก็กลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
เป็นแหล่งสร้างชีวิต สร้างอาหาร ใช้เพื่อการอุปโภคบริโภค การเกษตร อุตสาหกรรม การคมนาคม ผลิตไฟฟ้า และการท่องเที่ยว ร่วมกันอนุรักษ์และพัฒนาแหล่งน้ำ เพื่อให้มีน้ำใช้อย่างเพียงพอตลอดไป
สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรืออาเซียน เป็นการร่วมมือกันของประเทศสมาชิก 10 ประเทศ เพื่อส่งเสริมและร่วมมือในเรื่องสันติภาพ ความมั่นคง เศรษฐกิจ องค์ความรู้ สังคมวัฒนธรรม บนพื้นฐานความเท่าเทียมกัน และประโยชน์ร่วมกันของประเทศสมาชิก เรากำลังก้าวสู่ความเป็นสมาคมอาเซียน เราต้องเรียนรู้ ร่วมกันขับเคลื่อนให้เกิดการรวมตัวสู่เส้นทางการเป็นประชาคมอาเซียน โดยมีเป้าหมายเพื่อนำไปสู่การเป็นตลาดและฐานการผลิตเดียวกัน เตรียมพร้อม เตรียมตัวกับการก้าวเข้าสู่สังคมประชาคมอาเซียน อย่างเต็มภาคภูมิ
ประเทศไทยจะออกอากาศทีวีภาคพื้นดินในระบบดิจิทัล โดยท่านสามารถรับชมฟรีทีวีในความคมชัดที่ไม่มีสัญญาณรบกวนหลากหลายช่อง โดยระยะแรกเป็นการออกอากาศในพื้นที่กรุงเทพมหานคร การรับชมทำได้โดยสามารถซื้อกล่องรับสัญญาณหรือ Set Top Box จากร้านค้าที่มีเครื่องหมายที่กสทช.รับรอง และต่อสายตามคู่มือ หรือให้ช่างเทคนิคดำเนินการให้ ทั้งนี้โทรทัศน์ของ NBT ในระบบดิจิทัลภาคพื้นดิน จะปรากฏเลขช่องเป็นช่อง 2 บนกล่องรับสัญญาณ สำหรับผู้ชมที่ยังไม่มีกล่องรับสัญญาณดิจิทัล ยังสามารถรับชมในระบบอนาล็อกได้ทางเสาอากาศนอกอาคารหรือก้างปลา และเสาอากาศในอาคารหรือหนวดกุ้งได้ดังเดิม ดิจิทัลทีวี อีกก้าวหนึ่งของประเทศไทย ร่วมก้าวไปพร้อมกับประชาคมอาเซียน
คำว่าแปลว่าสันติ และผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามนั้น ผู้ชายเรียกว่ามุสลิม ผู้หญิงเรียกว่ามุสลิมะ ซึ่งแปลว่าผู้รักสันติ เราได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ปฏิบัติตามหลักศาสนาอย่างเคร่งครัด คือ3หลักใหญ่ หลักศรัทธา หลักปฏิบัติ และหลักคุณธรรม หยุดความรุนแรง หยุดทำร้ายประเทศไทย ขอสันติสุขเกิดขึ้นแก่ประเทศไทย เพื่อเราชาวไทยทุกคน
เมื่อมุสลิมทุกคนนะครับได้ตระหนักจุดนี้นะครับ ก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกัน ในสังคมนะครับ ทุกระดับได้อย่างมีความสุขครับ
การไม่ยอมหันหน้าเข้าหากัน สุดท้ายใครเจ็บปวด ก็คนไทยด้วยกัน การไม่ยอมลดราวาศอกซึ่งกันและกัน สุดท้ายใครเจ็บปวด ก็คนไทยด้วยกัน ถึงเวลาแล้วที่คนไทยต้องหันหน้าเข้าหากัน ยอมรับซึ่งกันและกัน สร้างรัก สร้างสามัคคี สร้างความปรองดอง เพื่อคนไทยด้วยกันสทท.ตรัง สนับสนุนความรัก ความสามัคคีทุกรูปแบบ
ค่ะกลับมารับชมข่าวกันต่อนะคะตำรวจร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขค่ะล่อซื้อและตรวจยึดยาแก้ไอและยาอันตรายจำนวนมากภายในร้านขายยากลางเมืองตรังนะคะพบเป็นแหล่งจำหน่ายให้แก่วัยรุ่นนำไปผลิตสารเสพติดค่ะและเคยถูกจับมาแล้วถึง3ครั้งค่ะ วันนี้พันตำรวจตรีเอกพงษ์ทั่งจันแดงสารวัตรสืบสวนสภ.เมืองตรังพร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขค่ะร่วมกันล่อซื้อยาแก้ไอจากร้านโกวิทเภสัชซึ่งตั้งอยู่ที่เลขที่ 98-100 ถนนตลาด ตำบลทับเที่ยง อำเภอเมืองจังหวัดตรัง หลังจากนั้นค่ะจึงได้เข้าทำการตรวจค้นภายในร้านอย่างละเอียด สามารถตรวจยึดยาแก้ไอบรรจุลังยี่ห้อต่างๆได้จำนวน 4,500 ขวด พร้อมถุงดำที่มีการจัดยาแก้ไอเตรียมส่งขายอีกจำนวน 4 ถุง พร้อมยากลุ่มสเตียรอยด์และยาแก้ปวด ซึ่งจะเป็นยาอันตรายอีกจำนวนมาก มูลค่าไม่ต่ำกว่า 500,000 บาทพร้อมควบคุมตัวนายโกวิทแซ่ผู้อายุ 67 ปี เจ้าของร้านมาดำเนินคดีตามกฎหมาย การล่อซื้อและการบุกเข้าตรวจยึดยาแก้ไอจากร้านดังกล่าวจำนวนมากในครั้งนี้นะคะ สืบเนื่องมาจากเจ้าหน้าที่ค่ะได้รับการประสานงานจากเจ้าหน้าที่ทหารว่ามีประชาชนร้องเรียนไปว่าร้านดังกล่าวทำการลักลอบจำหน่ายยาแก้ไอรวมทั้งยากลุ่มสเตียรอยด์และยากลุ่มแก้ปวด ซึ่งจะเป็นยาอันตราย กฎหมายห้ามมิให้มีการจำหน่ายแก่ร้านขายของชำต่างๆ รวมทั้งจำหน่ายให้แก่วัยรุ่นทั่วไป เพื่อนำไปเป็นส่วนผสมในการผลิตสารเสพติดชนิด4คูณร้อยและผสมน้ำอัดลมทำเป็นยาเสพติดที่กำลังระบาดอย่างหนักอยู่ในขณะนี้ จึงได้ร่วมกันวางแผนล่อซื้อและตรวจยึดได้จำนวนมากดังกล่าวค่ะ ทั้งนี้ค่ะพบว่าร้านโกวิทเภสัชดังกล่าวนะคะ ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดตรัง บุกเข้าไปตรวจค้นและยึดของกลางลักษณะเดียวกันนี้นะคะมาถึง 3 ครั้งแล้วค่ะ คือปี 2551 2553 และ 2554 โดยสามารถยึดของกลางลักษณะเดียวกันอย่างนี้นะคะ ได้จำนวนมากทุกครั้งค่ะล่าสุดค่ะศาลตัดสินให้รอลงอาญาเป็นเวลา 2 ปี แต่ยังไม่หลาบจำ ยังคงมีการลักลอบจำหน่ายให้ร้านขายของชำทั้งในพื้นที่และต่างอำเภอ โดยไม่เกรงกลัวกฎหมาย เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะจึงได้ทำการล่อซื้อจนสามารถจับกุมได้ดังกล่าว โดยทางเจ้าหน้าที่ตั้งข้อหานะคะ ขายหรือมีไว้เพื่อขายวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทประเภท 4 ตามพรบวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท พุทธศักราช 2518 และเตรียมเสนอผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง ส่งเรื่องไปยังสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา เพื่อเพิกถอนใบอนุญาตประกอบการร้านยาอย่างเด็ดขาดต่อไปค่ะ ข่าวต่อไปนะคะสำนักงานบริหารการปกครองท้องที่จัดสัมมนาพัฒนาศักยภาพการปฏิบัติงานของแพทย์ประจำตำบลค่ะ สำนักงานบริหารการปกครองท้องที่กรมการปกครองได้จัดโครงการพัฒนาศักยภาพการปฏิบัติงานของแพทย์ประจำตำบลเพื่อความปรองดองสมานฉันท์สร้างสรรค์สังคมไทยเนื่องจากตามพระราชบัญญัติลักษณะการปกครองท้องที่ 2457 กำหนดให้มีแพทย์ประจำตำบลคนหนึ่งในตำบลเพื่อทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยกำนันผู้ใหญ่บ้านคิดอ่านและการจัดการรักษาความสงบเรียบร้อยในตำบลคอยสังเกตตรวจตราความเจ็บไข้ที่เกิดขึ้นแก่ราษฎรในตำบลและช่วยติดตามและจัดการป้องกันเมื่อเกิดโรคร้ายการป้องกันโรคภัยในตำบลการรายงานการเกิดโรคภัยร้ายแรงให้กับอำเภอทราบจนกว่าโรคจะสงบตลอดจนร่วมประชุมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านกรรมการตำบลและกรรมการหมู่บ้านเพื่อจัดการให้ตำบลหมู่บ้านมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยถูกต้องด้วยสุขลักษณะ แพทย์ประจำตำบลจึงเป็นกลไกหนึ่งที่สนับสนุนให้การขับเคลื่อนนโยบายของรัฐไปสู่การปฏิบัติในพื้นที่ที่เกิดผลเป็นรูปธรรม ทั้งนี้เพื่อการพัฒนาศักยภาพการปฏิบัติงานของแพทย์ประจำตำบลกรมการปกครองจึงได้จัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพการปฏิบัติงานของแพทย์ประจำตำบลขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้ความเข้าใจในบทบาทและหน้าที่ของแพทย์ประจำตำบลตามกฎหมายว่าด้วยเรื่องของลักษณะ การปกครองท้องที่และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องรวมทั้งได้รับทราบนโยบายและข่าวสารการบริหารประเทศรวมทั้งการพัฒนาบุคลิกภาพทัศนคติวิสัยทัศน์แนวคิดและวิธีการทำงานของแพทย์ประจำตำบลให้เหมาะสมกับสภาพสังคมในปัจจุบันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะคะแล้วช่วงต่อไปค่ะเรากลับมาพบกับช่วงของทีวีบริการค่ะ
ประเทศไทยจะออกอากาศทีวีภาคพื้นดินในระบบดิจิทัล โดยท่านสามารถรับชมฟรีทีวีในความคมชัดที่ไม่มีสัญญาณรบกวนหลากหลายช่อง โดยระยะแรกเป็นการออกอากาศในพื้นที่กรุงเทพมหานคร การรับชมทำได้โดยสามารถซื้อกล่องรับสัญญาณหรือ Set Top Box จากร้านค้าที่มีเครื่องหมายที่กสทช.รับรอง และต่อสายตามคู่มือ หรือให้ช่างเทคนิคดำเนินการให้ ทั้งนี้โทรทัศน์ของ NBT ในระบบดิจิทัลภาคพื้นดิน จะปรากฏเลขช่องเป็นช่อง 2 บนกล่องรับสัญญาณ สำหรับผู้ชมที่ยังไม่มีกล่องรับสัญญาณดิจิทัล ยังสามารถรับชมในระบบอนาล็อกได้ทางเสาอากาศนอกอาคารหรือก้างปลา และเสาอากาศในอาคารหรือหนวดกุ้งได้ดังเดิม ดิจิทัลทีวี อีกก้าวหนึ่งของประเทศไทย ร่วมก้าวไปพร้อมกับประชาคมอาเซียน
คำว่าแปลว่าสันติ และผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามนั้น ผู้ชายเรียกว่ามุสลิม ผู้หญิงเรียกว่ามุสลิมะ ซึ่งแปลว่าผู้รักสันติ เราได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ปฏิบัติตามหลักศาสนาอย่างเคร่งครัด คือ3หลักใหญ่ หลักศรัทธา หลักปฏิบัติ และหลักคุณธรรม หยุดความรุนแรง หยุดทำร้ายประเทศไทย ขอสันติสุขเกิดขึ้นแก่ประเทศไทย เพื่อเราชาวไทยทุกคน
เมื่อมุสลิมทุกคนนะครับได้ตระหนักจุดนี้นะครับ ก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกัน ในสังคมนะครับ ทุกระดับได้อย่างมีความสุขครับ
การไม่ยอมหันหน้าเข้าหากัน สุดท้ายใครเจ็บปวด ก็คนไทยด้วยกัน การไม่ยอมลดราวาศอกซึ่งกันและกัน สุดท้ายใครเจ็บปวด ก็คนไทยด้วยกัน ถึงเวลาแล้วที่คนไทยต้องหันหน้าเข้าหากัน ยอมรับซึ่งกันและกัน สร้างรัก สร้างสามัคคี สร้างความปรองดอง เพื่อคนไทยด้วยกัน สทท.ตรัง สนับสนุนความรัก ความสามัคคีทุกรูปแบบ
ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงต่อไปนะคะเป็นช่วงของทีวีบริการค่ะวันนี้บ่าวเอกนะคะจะมีข่าวสารอะไรมานำเสนอนะคะสามารถติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับช่วงของทีวีบริการนะครับ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ช่อง 11 จังหวัดตรังนะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถส่งข่าวมาฝากมาประชาสัมพันธ์กันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ต่างๆ ข่าวสมัครงานข่าวสมัครเรียน ข่าวงานบวชหรือว่าข่าวงานศพนะครับ สามารถส่งมาได้ ตามที่อยู่ที่ขึ้นบนหน้าจอ จะประชาสัมพันธ์กันให้นะครับ มาถึงข่าวแรกของวันนี้ครับ องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งขายครับ สอบราคาจ้างก่อสร้างจำนวน2โครงการนะครับ ประกอบด้วย1โครงการก่อสร้าง ระบบประปาหมู่บ้านหมู่ที่8 2โครงการบุกเบิกถนนสายบ้านไหนพร้อมทองเมื่อนหมู่ที่10ผู้สนใจติดต่อขอซื้อเอกสารสอบราคาได้ครับ ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่27สิงหาคม 2557สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 075 203 233 ได้ในวันและเวลาราชการนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลกอเปียครับ สอบราคาจ้างปรับปรุงอาคารอเนกประสงค์ประจำหมู่บ้านหมู่ที่1ตำบลกอเปียนะครับ ผู้สนใจติดต่อขอซื้อเอกสารสอบราคาได้ครับ ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 27 สิงหาคม 2517 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 075 575 677 ได้ในวันและเวลาราชการนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลปากแจมครับ สอบราคาจ้างก่อสร้างรั้ว และเสาธง ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหมู่ที่3ตำบลปากแจมนะครับ ผู้สนใจติดต่อขอซื้อเอกสารสอบราคาได้ครับ ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 28 สิงหาคม 2517 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 075 574 825 ได้ในวันและเวลาราชการนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลควนปริงครับ สอบราคาจ้างก่อสร้างจำนวน2โครงการครับ 1. โครงการก่อสร้างหอทางประปาหมู่บ้านห้วยเตียว บ้านถุงว่างหมู่ที่ 7 และ 2. โครงการจบบาดาลบ้านนาปอหมู่ที่ 8 นะครับ ผู้สนใจติดต่อขอซื้อเอกสารสอบราคาได้ครับตั้งแต่บัดนี้นะครับจนถึงวันที่ 28 สิงหาคม 2517 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 075 258 782 ได้ในวันและเวลาราชการนะครับ สุดท้ายกันที่ข่าวของเทศบาลนครตรังครับเทศบาลนครตรัง มีความประสงค์จะสอบราคาจ้างเหมารถทัวร์ปรับอากาศ จำนวน2ชั้นเพื่อใช้เดินทางไปทัศนศึกษาดูงานนะครับผู้สนใจนะครับสามารถยื่นซองเสนอราคาได้ครับตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 28 สิงหาคม 2517 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 075 210 782 ได้ในวันและเวลาราชการนะครับ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว พบกับช่วงของทีวีบริการได้ไหมในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณเบาเองนะคะสำหรับช่วงของทีวีบริการค่ะต่อไปนะคะเรามาติดตามรับชมราคาสินค้าทางการเกษตรกันค่ะ ราคายางตลาดกลางหาดใหญ่นะคะยางแผ่นดิบอยู่ที่50บาท80สตางค์ค่ะยางแผ่นรมควันชั้น3อยู่ที่55บาท61สตางค์น้ำยางสดณโรงงานค่ะอยู่ที่50บาท50สตางค์ค่ะ ราคาปั๊มน้ำมันนะคะจากกรมการค้าภายในค่ะผลปาล์มทลายอยู่ที่3บาท80สตางค์ถึง4บาท20สตางค์ต่อกิโลกรัมผลปาล์มร่วงนะคะอยู่ที่4บาท50สตางค์ถึง6บาทต่อกิโลกรัมค่ะ พยากรณ์อากาศค่ะจากสถานีอุตุนิยมวิทยาตรังนะคะ มีเมฆมากและมีฝนฟ้าคะนองกระจาย 60% ของพื้นที่ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีลมกรรโชกแรงบางพื้นที่ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ประมาณ 2 เมตรในบริเวณฝนและใกล้เคียง วันนี้ค่ะอุณหภูมิสูงสุดประมาณ 33 องศาเซลเซียสค่ะ วันพรุ่งนี้นะคะอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24 องศาเซลเซียสค่ะ วันนี้นะคะดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:34 น.ค่ะ และวันพรุ่งนี้นะคะดวงอาทิตย์จะขึ้นเวลา 6:15 น.ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้นะคะรายการข่าวตรังยามบ่ายก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ สามารถติดตามรับชมได้ครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ